สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็พบเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เรามากินข้าวเล่นน้ำกันครับผม ลุยเลย นี่
ถ้าเอาเปมามัดนอนตรงนี้ผมว่าสุดยอดเลยนะ ได้ยินเสียงน้ำด้วย
โดนอุ้มอ่ะ
ฮะ
<laughs> โดนอุ้มอ่ะ โดนอุ้มพยุงอ่ะคุณผู้ชมยุงอุ้มไปแน่
เหมาะปะ แซ่บดีซุปหน่อไม้
หมด นี่ข้าวเหนียว โอ้โหเอามาเยอะมากเลยอ่ะกินกัน2คนคุณผู้ชมเต็มถาดเลย
เขากะให้เราอยู่ทั้งคืนหรือเปล่า
<laughs>
ฮะ
กุศโลบายของแม่
ได้ไม่แน่นะ <laughs> กับข้าวก็เอาไปให้หลายแล้วอยู่หั่นน่ะ
พูดเหมือนเจ้าเลยครับ
<laughs>
แต่ผมชอบนี่นะ ยำหน่อไม้ใส่มะพร้าวอ่ะ เขาเรียกว่าอะไร
ยำใส่มะพร้าว
ยำหน่อไม้อ่ะ อันนี้มันเลยเขาเรียกว่า
ซุป
อันนี้ซุป
อันนี้เรียกซุป
ถ้ายำหน่อไม้เขาใส่มะพร้าวกะทิอ่ะ
อีกอย่างนึงนะ
เออนั้นอร่อยพี่ชอบอย่างนั้น
มันจะเป็นแบบ feel แบบหอมๆกะทิมันๆเงี้ยอันนี้ออกแซ่บ
จับคือเกา
เขาไม่ได้ใส่ข้าวคั่วมา
ไม่มีข้าวคั่วเนาะ
ใช่ก็ว่าทำไมมันไม่หอม ปกติจะใส่ข้าวคั่วเยอะมาก
อยากเล่นน้ำไหมวะ เล่นน้ำอยู่เหรอ นี่นั่งกินข้าวคุณผู้ชม
ไปแล้ว น้ำมันไหลแรงมาก
เย็น
เล่นเป็นเด็กเลยอะ
เย็นมาก จระเข้อะมา
จระเข้ประการนี่
อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ
เจ็บดี
แค่ไปดีครับผม กินอะไรครับเนี่ย กินอะไรครับเนี่ย
ซุปหน่อไม้
ซุปหน่อไม้
หมดเปลี่ยนหมดแล้วน่ะ
เดี๋ยวไปซักเอาสิครับ
เล่นเป็นเด็กเลย
ล้ำเหรอครับ
จะปีหลีแล้ว
ขอกินได้ไหมครับผม ผมเป็นจระเข้ไม่เคยกิน
กับมือแล้วจระเข้
หอมแล้วก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย ต่อไปใครไม่กินเนื้อแล้วใครกินส่วนไม้ นะ
จระเข้วันนี้ดีดีเนาะ
<laughs> เป็นไงล่ะ
ไหลมาเลยไหลมายาวเลย
ไม่บ้าจริงเขากินไม่ได้ทำไม่ได้ จุดนี้ไม่มีเน็ต
อยู่ได้ไปแล้ว
ห้ามใครทักมานะคนเนี้ย น้ำต่อดีกว่า
ก็มีความสุขแหละคุณผู้ชม น้ำมันเย็นไงมันชื่นใจเวลาได้เล่นน้ำ อย่า โดนกล้อง
อาบน้ำ เฝ้าสวนทุเรียนคุณผู้ชมกินข้าวเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวก็ไปนอนเฝ้าสวนทุเรียนนู่นนะครับผมประมาณ5 ทุ่มถึงจะแอบกลับ
<laughs> อะไรคืออะไร
ซุปหน่อไม้ แซ่บนะ
น่าจะมีปลานะพี่เกม
ไป
ตกเอามากิน
ปลามี
เนี่ย
ปลาขาวปลาสร้อยมีหมดเลย
เมื่อกี้ผมเห็นขึ้นตัวหนึ่งอ่ะ
โอ้ แสงก็จะไม่ค่อยมีแล้วเย็นแล้ว นี่แหละ แซ่บ มันอยู่ข้างบนมั่ง นู่น ข้างบน
กระถินมีไหม มาแก้ม
ฝั่งนี้ แสงขาวกว่า
นะ
เพราะแดดมาฝั่งนี้ไง
ใช่ตะวันอยู่ฝั่งนี้
เมื่อกี้เราย้อนแสงนะคุณผู้ชม
ผมไม่เป็นนิโกเลยเหรอ
นี่โก มานั่งกินนี่ เล่นน้ำ เนี่ยมันน้ำลึกเนี่ย
ฮะ
ตอนนี้น้ำลึกเนี่ย
ดีไง
นี่แหละขี่รถมาตรงนี้นะ รถมาทางนี้ปุ๊บก็จอดปุ๊บก็ลงนี่เลยนี่ บุ้ม แล้วก็ไปสวนต่อ
ขากลับบ้านก็มาลงเนี่ยเนาะ
ใช่
เย็น
เย็น
กินเล่นแล้วตอนนี้ข้าวไม่เอาแล้วตอนนี้
กินหน่อย แซ่บไหม
เนี่ยถ้าหิวน้ำใช่ไหม ถ้าหิวน้ำก็ไหลอยู่เนี่ย
เหมือนกินส้มตำ
ฮะ
เหมือนกินส้มตำเนี่ยค่อยๆกิน ปลาตุ้งทอง
เย็บขึ้นมาหน่อย
ตุ้งทองกัน
ครบจุดเลยอะ
อะไรนะ
ทั้งกินทั้งเล่นน้ำทั้ง
อะไร
ครบเลย ไปฉี่ก็ไม่ยอมไปฉี่
นะ
ไม่มีหรอก
กินไป
โอ้ โอ้แล้วกินข้าวอยู่อ่ะ
อะไรหรอ เดี๋ยวร้อนๆค่อยมาเล่นใหม่
แมงอันนี้เต็มฟ้าเลย
แม่ง
นั่นน่ะแมงปออ่ะ เขาบอกแมงปอกินได้นะ
ฮะ
คนอีสานเขากินกัน แมงปอทอดอ่ะกินได้
กางเกงขาวเปื้อนหมดเลยอ่ะ
บอกแล้วอย่าไหลอ่ะ
ไปเฝ้าสวนต่อเดี๋ยวเขามาแอบขโมย
มาเล่นให้ชื่นใจก็พอละ
เล่นน้ำเดี๋ยวเล่นน้ำอีกแป๊บนึงคุณผู้ชมอาบน้ำแป๊บนึง
โอเค
แล้วเราก็ไปเฝ้าสวนต่อนะครับผมวันนี้ก็เอาไว้เพียงนี้ก่อนนะครับวันนี้ก็อยู่แต่สวนนะคุณผู้ชม โอเคครับเดี๋ยวพบเจอกันในวันพรุ่งนี้นะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ